คุยเฟื่องเรื่องพระ ดำเนินรายการโดยเซียนพระชื่อดังวันชัยสุพรรณ เจาะลึกทุกเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นพระกรุพระเก่าพระใหม่ ติดตามทุกข่าวความเคลื่อนไหวในวงการพระเครื่องและทุกงานพิธีเข้มขลังจากทุกวัดทั่วไทย
ครับสังนี่จริงๆถ้าเรามาคุยเรื่องสังเนี่ย 3-4 วันหรืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยคุยไม่จบมันจะมีตระกูลหอยนี่เยอะแยะมากมายเลยนะฮะครับแต่นี้จากสังที่หลังน้ำมันจะมีสังเป่าไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ
สังเป่ามันเป็นไงครับ
ก็
อ๋ออันนี้เลยเหรอ อันนี้คือเวียน
เวียนซ้ายค่ะ
แล้วสังเป่าเราต้องมาแต่งใช่ไหม
ตัด
ต้องมาตัด
ตัดแต่งเสียง
ครับอาจารย์ลองเป่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ
ครับท่าน ฟังดูนะครับเป็นมงคลสุดๆเลยครับ ครับ นี่คือสังเป่าเวลาที่พราหมณ์เขาทำพิธี
ใช่ค่ะ
บวงสรวงแต่ผมก็ไม่เคยเห็นใหญ่อย่างนี้นะหรือมันคงหนักยกไม่ไหวนะอันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ
อันนี้สังเป่านี่เรามาตกแต่งใช่ไหม
แต่งค่ะ
แต่ง
เลี่ยมขึ้นมาให้เป็นก็เป็นสังเป่า
ก็ดู สังเป่าครับ ครับโอ้โหแน่นอนเลยถ้าให้ผมเลือกนะผมต้องเลือกแบบนี้ผมก็ไม่ถ้าพูดถึงว่าไม่มีความรู้เลยนะอย่างเงี้ยผมคงไม่เลือกว่าตัวเล็กองค์เล็กเหมือนตัวเล็กมาพูดง่ายๆอย่างนี้ก็ไม่เอาเลยอย่างนี้ให้ยังโกรธเลยนะเพราะว่าอันนี้ถ้าเราไม่รู้เนี่ย
ค่ะ องค์เล็กค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
เราต้องมาเลือกอย่างนี้เลยเนี่ยโอ้โหนี่มันดูอลังการงานสร้างเลยนะฮะครับนี่คือเรื่องของสัง ท่านก็เข้าไปดูในเพจของอาจารย์กำไลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์เราจะขึ้นมาให้ท่านเข้าไปสอบถามนะฮะแล้วก็มาที่ ออฟฟิศหรือที่บริษัทหรือที่สำนักงานนะฮะก็จะมีให้ทุกท่านเนี่ยได้มาศึกษาแล้วก็พร้อมที่จะจำหน่ายในราคาที่สมควรในราคาที่รับประกันและที่นี่ต้องรับประกันว่าที่นี่ของแท้หมดเลยนะฮะเพราะว่า
ของเรามีดูแลหลังการขายค่ะ
ดูแลหลังการขายมันยังไงถ้าหายนี่ใช้คืน
หายคงไม่ได้ใช้คืนค่ะเหมือนอย่างเนี้ยถ้าลูกค้าซื้อแบบนี้ไป
ไม่ ดูแลคือ ครับ
เกิดใช้ไปอยากจะให้ขัด
อ๋อได้
เราก็ขัดให้ฟรี
ถ้าแตก
แต่ถ้าเราซ่อมได้เราจะซ่อมให้
อ๋อแต่ถ้าหายนี่ไม่ได้นะถ้าหายต้องซื้อใหม่นะเพราะว่าเราไม่รับผิดชอบเรื่องหายนะฮะครับก็จดจำไว้เลยครับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นที่หน้าจอนะฮะท่านก็สามารถ
ไม่ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
มาสอบถามแล้วก็มาเรียนรู้แล้วก็มาซื้อนะฮะไปประกอบพิธีต่างๆสังนี่จริงๆเนี่ยทุกบ้านสมควรที่จะต้องมี เพราะอะไรไหมครับ อย่างบ้านผมเนี่ยอยู่สุพรรณบุรีแต่สังไม่ใช่สังแบบนี้เป็นสังรอนตัวใหญ่ๆนะผมก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะถึงเวลา เจ็บไข้ได้ป่วยพ่อผมเนี่ยจะเอาน้ำมะลิ แห้งเอาข้าวสารคั่ว
ค่ะ
ใส่น้ำแล้วก็เอาน้ำใส่ไอ้สังใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็มาลินแจกให้กิน โบราณนะ
ค่ะ
แล้วก็มีใบโหระพา มันเกี่ยวข้องไงผมถามนิดหนึ่ง
เรื่องยานี่ไม่ค่อยทราบแล้ว
ใบโหระพาใบกะเพรา
อาจจะความชื่นใจไหม
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาถามเรื่อง การที่ ใบต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องโยงใยกับสังอย่างใบมะตูมเนี่ยอาจารย์ต้องรู้เด็
ใบมะตูมก็ต้องใช้อยู่แล้ว
มันเป็นเพราะอะไรเนี่ย
<laughs> ส่วนใหญ่คือพิธีพราหมณ์เนี่ยใช้เขาให้เกิดความอะไรอ่ะ สมบูรณ์อะไรอย่างนี้น่าจะ
เลย ครับใบมะตูมผมอนุญาตนะ
ค่ะ
นิดหนึ่งนะฮะคือใบมะตูมเนี่ยปลายเนี่ยมันจะมี
เป็นสาม
สามก็คือตีมูรติ
ปีมูลค่า
ศิวะพรหมนารายณ์เวลาจะทำพิธีที่เป็นมงคลเขาจะเอาใบมะตูมเนี่ยเอามาทัดหู
ค่ะ
แล้วก็หลั่งน้ำ
ถ้าเราจะนั่นจะเห็นในงานพระราชพิธีทำบ่อยๆ
มหาศาล ในงานพระราชพิธีนะฮะแต่นี้ใบกะเพรา
ค่ะ
ใบโหระพามันก็ใช้ได้หมดนะ
ค่ะ ใช้ได้หมด
ใช้ได้หมดนะนี่ก็ความพิเศษของมหาสังถือว่าเป็นน้ำที่ออกจากมหาสังเป็นน้ำที่เป็นมหามงคลเป็นน้ำเทพมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์และมีความขลังนะฮะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมีเรื่องราวต่างๆของมหาสังครับ
คุยเฟื่องเรื่องพระ ดำเนินรายการโดยเซียนพระชื่อดังวันชัยสุพรรณ เจาะลึกทุกเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นพระกรุพระเก่าพระใหม่ ติดตามทุกข่าวความเคลื่อนไหวในวงการพระเครื่องและทุกงานพิธีเข้มขลังจากทุกวัดทั่วไทย